มาเซาเรือนะคะเซาประมาณนี้ เซาเรือค่ะคุณรถ ค่ะมาเซาเรืออยู่นี่นะคะ What's name darling? ในแม่น้ำซีลองนะคะ เซาเรือค่ะ เซาเรือนะคะ ถาหมู่เราอยู่ค่ะ ถาพญาเดวิดค่ะ นี่ค่ะเขาก็มาเซาเต็มเลยค่ะ ค่ะพายเรือค่ะเบิ่งค่ะเอาเรือลงแล้วนะคะเนาะ ไปกับหมู่เพิ่น นี่ค่ะ นี่ค่ะ
You want to stop and sit it before you get it too tied down?
พายเรือแล้วค่ะอยู่กลางน้ำด้วยค่ะนี่ กับแฟนเนาะค่ะเนาะกับหมู่ เพิ่น น้ำไหลแรงบ่พี่น้อง เป็นตาย้านบ่ค่ะ
Copycat.
It was his idea. I just thought it was fun to just
Hey, it's SPF 50.
row right on by you with a costume change.
You're already showing off when you were rowing down the river backwards.
That wasn't my idea. I don't know anything. That was his idea. Because I'm afraid. It's like exhilarating. You let out that little,
Yeah, but people actually scream because they're scared.
it's like a loud exhalation. No.
They're
โอเค ลูก
a little break on a rock.
Put in an actual glass.
นี่แหละค่ะ ขี่เรือสนุกสนาน โอเค เป็นไดล่ะคะคุณบรรยากาศอยู่ในเรือเด้อค่ะนี่พี่น้อง นี่ มาขี่กับแฟนค่ะ กับหมู่ โอ้เขาเจ้าก็เล่นคือกันค่ะ มัน ม่วนๆค่ะ โอ้ สวย เบิ่งทางรถไฟ เมียละสิขึ้นละ เคลบสมาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สิขึ้นแล้วค่ะพูนหมองรถจอดนะคะ โดนเหลือเกินการพายเรือ สิกลับแล้วค่ะเลยเข้ามา เอามาถ่ายให้เบิ่งค่ะ เบิ่งพี่น้อง Not touch yes. เบิ่งพี่น้อง ก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามา นี่ค่ะหม้องเขาขายของก็มีคือกันบ้านเฮา ข้างนอกเห็นบ่ค่ะ อยู่เทิงเขา ห้องน้ำพี่น้อง เอาใส่ เบิ่ง มาถามออฟฟิศนะคะว่า แว่นตากันแดดมันเหี่ยนะคะ ตัด600กว่าเหรียญเนาะค่ะเสียดาย ของยี่ห้อ มากับแฟนสิกลับแล้วค่ะ บ่ได้ถ่ายทำตอนเก็บของหรอกค่ะ นี่ค่ะงามบ่ อยู่เทิงยอดเขาเลยค่ะนี่ เข้าไปในออฟฟิศกะ นั่นล่ะค่ะถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มีหยังแหน่ปลานี่ คุณสามียืนกำแอว <laughs> นี่ค่ะสิไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสารคาม USA นะคะนะบ๊ายบาย